สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาว่ากันในเรื่องของชุดประจำชาติของเขมรที่เขามีอยู่แล้ว แต่ว่าทำไมเขาถึงมาชอบเคลมชุดไทยของเรา ซึ่งแน่นอนนะครับว่าชุดไทยของเราเนี่ยก็เป็นชุดที่มีวิวัฒนาการคือแต่ก่อนหน้านี้แต่ไหนแต่ไรเนี่ยมันก็มีความสวยอยู่แล้วนะครับด้วยความที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่คนในประเทศเนี่ยค่อนข้างประณีตแล้วก็มีความเป็นอ่ามีก็คือมีความละเอียดในการออกแบบชุดหรือว่าทำอะไรเนี่ยแบบว่าดูดีใช้เนื้อผ้าดีแล้วก็ลายผ้าที่ดี ซึ่งก็ก็ว่ากันตามตรงครับเมื่อก่อนเนี่ยก็คือความสวยก็ประมาณนี้ แต่ในเมื่อมีภูมิปัญญาแล้วก็สะสมความรู้มาเรื่อยๆเนี่ยเราก็พัฒนาชุดให้ดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ชุดของเราเนี่ยชุดซัมปอตหรือชุดสมโภชเนี่ยเราก็ให้ไว้เป็นชุดประจำชาติของเขมรแต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับว่าเขาก็ออกแบบได้ประมาณหนึ่งแล้วออกมาประมาณนี้ ซึ่งในสายตาของคนเขมรเนี่ยไม่รู้ว่าเขามองชุดของเขาว่าไง อาจจะมองว่าสวยอยู่แล้วล่ะแต่บังเอิญไปเจอชุดไทยในบุพเพสันนิวาสที่มันสวยมากๆเขาก็เลยคลั่งนะครับดูละครไทยแล้วก็อินก็เลยเคลมชุดไทยเลย ซึ่งสาเหตุที่เขาชอบเคลมชุดไทยแล้วก็ไม่สนใจชุดของเขาก็ต้องบอกว่าเอาตามตรงเลยครับก็คือเขามองว่าชุดไทยสวยกว่าแล้วชุดของเขาเนี่ยอาจจะดูแบบธรรมดาธรรมดานี่คือชุดซัมปอตของเขานะครับแทบจะลืมกันไปแล้ว ซึ่งสาเหตุเลยนะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่า สาเหตุว่าทำไมเขาถึงชอบเคลมชุดไทยแล้วก็ไม่สนใจชุดตัวเองเลย มันก็มาจากเรื่องของคนในประเทศนี่แหละครับหนึ่งเลยก็คือไม่มีองค์ความรู้หรือว่าอะไรทั้งนั้น ไม่รู้ว่าคนเก่งๆหายไปไหนหมด เพราะที่สำคัญเนี่ยมันต้องมีองค์ความรู้แล้วก็มีภูมิปัญญา มีความละเอียดอ่อนอยู่ในตัวนะครับทำอะไรก็ต้องก็คือต้องมีพื้นฐานมีรากเหง้าที่ดีในการเข้าใจชุดนั้นๆ หรือว่าอะไรต่างๆ นานา ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถต่อยอดได้ ซึ่งจริงๆ ถ้าเขาต่อยอดชุดชุดของเขาได้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สวยงามนะครับ แม้กระทั่งชุดในระดับชาวบ้านก็ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรแต่อย่างใด ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราเขาไม่จำเป็นต้องเคลมของของเราเลย ถ้าเกิดว่าเขาไปต่อยอดของเขาให้สวย ไม่ว่าจะเป็นชุดไหนหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ เป็นชุดซัมปอร์ตหรือว่าจะเป็นชุดชาวบ้านประมาณนี้ไปทำอย่างแรกเลยนะครับ ดูเนื้อผ้าทำเนื้อผ้าให้ดีๆ แล้วก็การทอผ้าหรืออะไรต่างๆ การเลือกใช้เนื้อผ้าอันนี้ก็สำคัญ ซึ่งเราจะเห็นว่าย้อนไปหลายๆสิบปีจนถึงปัจจุบันซัมปอร์ตของเขาเนี่ยไม่ได้มีการพัฒนาหรือว่าอะไรเลยนี่คือสาเหตุที่เขาอาจจะมองว่าชุดเขาไม่สวยเลยมาเคลมชุดไทย แต่มันก็แค่นั้นนะครับเขาเนี่ยเหมือนจะพยายามทำชุดไทยออกมาเอง บางทีก็สั่งช้อปปิ้งออนไลน์มันก็จะได้คุณภาพประมาณหนึ่งตามราคานะครับ หรือถ้าพยายามทำเองมันก็จะดูแปลกๆ มันมีความไม่เรียบร้อยอยู่ เพราะของไทยเนี่ยประณีตตั้งแต่บนตั้งแต่ช่วงบนถึงช่วงล่างเราทำสวยหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น สบายหรือว่าอะไรต่างๆของเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าพยายามทำเองมันจะหยาบหยาบงานหยาบแล้วก็ไม่เรียบร้อยแล้วตัดแปะด้วย ขณะที่สั่งช้อปปิ้งออนไลน์ก็อย่างที่บอกนะครับ แล้วแต่คุณภาพก็สวย ให้เห็นถึงแบบแนวของไทยเพราะเขาสั่งของไทยมาแต่ว่าก็ตามราคาเพราะว่าชุดไทยของเราที่ราคาแพงมากๆก็จะสวยขึ้นไปอีก อ่าอย่างซัมปอตบางชุดก็ถือว่าพยายามอัปเกรดขึ้นมานะครับแบบนี้ ซึ่งมันก็จะได้ประมาณนี้ดังนั้นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับอ่าถ้าเกิดว่าเขาอยากจะพัฒนาชุดของเขาเลยเนี่ย สิ่งที่เขาควรจะมีซึ่งณตอนนี้เขาไม่มีเลยก็คือความคิดสร้างสรรค์ <laughs> ความคิดสร้างสรรค์เขาก็ไม่มีนะครับแล้วก็ ความรู้พื้นฐานในเรื่องชุดนั้นๆเรื่องของรากเหง้าเลยนะครับอย่างที่บอกว่าซัมปอตเนี่ยก็เป็นคือชุดสมโภชก็เป็นชุดไทยนั่นแหละเรามีภูมิปัญญาอยู่แล้วแต่ว่าเขาเนี่ย คือพยายามมาเรียนที่เมืองไทยหรือว่าอะไรต่างๆก็ไม่เข้าใจนะครับว่าได้อะไรไปบ้างถ้าเกิดว่าจะเป็นการก๊อปปี้ก็คือใช้วิธีการลอกอย่างเดียวลอกอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เกิดภูมิปัญญานะครับในเมื่อคุณเห็นชุดสวยแล้วคุณก็พยายามจะลอกลายอะไรต่างๆแล้วก็เอามาปักเย็บเท่านั้นมันก็ได้เท่านั้นนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือคุณต้องพยายามปรับปรุงแล้วก็ปรับให้ถูกว่าชุดอันเนี้ยมันจะปรับได้ประมาณนี้ประมาณนี้เพราะว่ามันจะมีเรื่องของเอกลักษณ์อยู่อะไรอย่างเงี้ย อ่าซึ่งเรามาดูชุดซ้ายเนี่ย ก็พยายามทำให้มันดูสวยแต่บางที ไอ้เครื่องประดับอะไรมันดูละเกะละกะไปนิดนึงแต่ก็ยังดูดีนะครับอันนี้ก็อ่ะเขาพยายามออกแบบเป็นแนวเขาก็โอเค ก็เป็นไปได้นะครับว่าแนวละเกะละกะเนี่ยเป็นแนวของเขาก็ได้ นี่ก็เป็น ลายเหมือนตารางหมาก ก็คือตารางหมากรุกเลย อ่าเหมือนลายเหมือนผ้าขาวม้า อ่าประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าต้องมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีความรู้พื้นฐานของชุดนั้นๆจะได้ออกแบบให้มันถูกต้องนอกจากนี้แล้วงานฝีมือก็ต้องมีความประณีตด้วยทำอะไรไม่ใช่ว่าทำลวกๆนะครับทำให้มันประณีตเลยแล้วก็การเลือกเนื้อผ้าหรือว่าอะไรต่างๆหลายอย่างมันผสมกันนะครับกว่าจะออกมาเป็นชุดๆหนึ่งได้ แต่อย่างที่เห็นนะครับว่าถ้าเอาตามนี้เลยคือ ผ้าก็ธรรมดามากอืม ก็โอเคก็จะแบ่งใส่ระดับตามความตามตามระดับของชาวบ้านก็ได้ แต่อย่างที่ถ้าเกิดว่าเลือกผ้าให้มันสวยกว่านี้แล้วก็ใส่ลายให้สวยกว่านี้ มันก็จะสวยขึ้นเช่นกันมีผ้ามีลายแล้วก็พอมีผ้ามีลายปุ๊บแบบก็อาจจะประยุกต์ได้ให้มันดีขึ้นตามองค์ความรู้ นะครับจะเห็นว่าชุดซัมปอตเนี่ยไม่ได้ไปถึงไหนเลย ถ้าแบบนี้ก็จะดูดีขึ้นมานิดนึงถือว่ามีความพยายามนะครับ มันก็จะมีบางชุดที่เขาใส่แล้วมันก็ดูดีซึ่งสามารถต่อยอดได้ คือชุดซัมปอตหรือสมโภชเนี่ยเป็นชุดในรัชกาลที่ห้านะครับถ้าที่ดูประวัติมาแล้วดูของไทยนะครับพอออกแบบปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะมีความร่วมสมัยขึ้นมา ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับแบบทำแบบให้มันดูดีขึ้นแต่ว่ายังคงความเป็นชุดสมโภชหรือซัมปอต แล้วก็มีสี สีลวดลายเนื้อผ้านะครับแล้วก็มีเครื่องประดับใส่มันถูก ไม่ใช่ว่าใส่มากจนล้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็แสดงเห็นนะครับว่า อ่า <laughs> นั่นแหละปัญหาปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ชุดไทยหรือชุดซัมปอตเลยการที่เขาเอาไปซัมเอาซัมปอตไปใส่แล้วไม่สวยแล้วพอเห็นชุดไทยแล้วสวยเนี่ย เขาก็เคลมใหญ่คราวนี้พอเราเอาชุดสมโภชมาทำให้สวยสวยมากๆเขาก็บอกว่า ไทยไม่เคยมีชุดนี้นะชุดนี้มันชุดของเขาก็นั่นแหละครับคุณลองไปออกแบบมาดีๆปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่า อ่า ไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาเป็นเจ้าของชุดไทยไม่ได้อยู่ที่ว่าไทยใส่ชุดนั้นชุดนี้แล้วก็เขามาเคลมเลยนะครับปัญหาอยู่ที่การออกแบบของตัวเองล้วนๆครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ